อ่ามาต่อด้วยข้อ หก นะครับ ร้านค้าแห่งหนึ่งมีพนักงานในแผนกขายและแผนกบัญชีรวมกัน สิบสอง คน โดยร้านค้าจ่ายโบนัสให้ทั้งสองแผนกเท่ากันแผนกละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และในแต่ละแผนกพนักงานแต่ละคนได้เงินโบนัสคนละเท่าๆกัน ถ้าพนักงานแผนกขายได้เงินโบนัสมากกว่าพนักงานแผนกบัญชีคนละ สองพัน บาท แล้วพนักงานของแผนกขายมีจำนวนน้อยกว่าพนักงานแผนกบัญชีกี่คนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องพยายามแก้นะครับ คราวนี้เราทำยังไง คราวนี้ผมผมต้องการ จำนวนนะครับที่แตกต่างกันระหว่างพนักงานขายกับพนักงานบัญชีนะครับ ผมก็ต้องกำหนดอะไรบางอย่าง ผมก็ให้เลยครับ ให้ x นะครับ เป็น จำนวนคนในแผนกบัญชีนะครับ คนในแผนกบัญชี เราจะกำหนดแบบอีกแบบก็ได้นะครับ ให้ให้ x เป็น จำนวนคนในแผนกขายก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทำในกรณีนี้ผมทำเป็นจำนวนคนในแผนกบัญชี โอเค เพราะฉะนั้นผมได้อะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นนะครับ สิบสอง ลบ x เนื่องจากผมบอกว่าพนักงานในแผนกขายกับแผนกบัญชีมีรวมกัน สิบสอง คนนะครับ เป็น นะครับ จำนวน คนในแผนก ขายอ่าโอเค คราวนี้เราก็ได้ข้อมูลตรงนี้มาละ คราวนี้เราต้องทำการ set up นะครับ set up อะไรบางอย่าง ผมบอกว่าต่อไปนะครับ คือแผนกนะครับ ร้านค้าเนี่ยจ่ายโบนัสให้ทั้งสองแผนกเท่ากันนะครับ ที่ สามหมื่นห้าพัน และแต่ในแต่ละแผนกนะครับ แต่ละคนได้เงินโบนัสเท่าๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมต้องการหาว่าแต่ละคนได้โบนัสเท่าไหร่ ผมก็เอา สามหมื่นห้าพัน หารด้วยจำนวนคน ถูกไหมครับ แล้วถ้าพนักงานแผนกขายได้เงินโบนัสมากกว่าพนักงานแผนกบัญชีคนละ สองพัน อ่ะผมทำยังไงจากข้อนี้ผมก็หาก่อนว่าในแต่ละแผนกเขาได้เงินคนละกี่บาทนะครับ ผมก็เอา สามหมื่นห้าพัน นะครับ นะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วย สิบสองลบ x อันนี้คืออะไร อันนี้คืออตัวนี้นะครับ หลังจากหารแล้วก็จะได้เป็น เงินที่คนในพนักงานฝ่ายขายได้ในแต่ละคนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามากกว่าโบนัสของพนักงานบัญชีนะครับ ก็เป็น สามพัน สามหมื่นห้าพัน นะครับ หารด้วย x เนี่ย มากกว่าคนแต่ละคนที่ได้ในแผนกบัญชีเนี่ย เท่ากับ สองพัน เนี่ยผมก็ได้เลย สมการที่ผมต้องแก้อ่าผมก็ได้สมการที่ผมต้องแก้มาแล้ว ผมก็จัดการเลยนะครับ ในการผมคูณขึ้นไปเลยนะครับ คูณตัวนี้ขึ้นมาเป็น อ่าผมเอา อันนี้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ผมเอา หนึ่งพัน หารตลอดก่อนนะครับ มันจะได้ง่ายอ่าผมก็เหลือเป็น สามสิบห้า หาร สิบสองลบ x นะครับ ลบกับ สามสิบห้า หาร x นะครับ เท่ากับสองอ่าคราวนี้ก็ simplify มาแล้วนะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ ก็เป็น สามสิบห้า x นะครับ ลบกับ สิบสอง คูณ สามสิบห้า นะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ลบบวกกับ สามสิบห้า x นะครับ สามสิบห้า x นะครับ เท่ากับนะครับ สอง คูณกับ อ่า สิบสอง x ลบ x คูณกับ x นะครับอ่าคราวนี้ผมก็กระจายมาอันนี้ก็เป็น สามสิบห้า x นะครับผมยังไม่รวมแล้วกันนะครับบวกกับ สามสิบห้า x นะครับด้านนี้นะครับรวมกันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ x นะครับลบกับ สอง x กำลังสองนะครับคราวนี้ผมก็รวมทุกอันมาด้วยกันเลยนะครับก็จะกลายเป็น สอง x กำลังสองบวกกับ สี่สิบหก x ลบ สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับศูนย์นะครับเอาสองหารตลอดไปเลยก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกกับ ยี่สิบสาม x นะครับลบกับ สองร้อยสิบ นะครับเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะคราวนี้เราก็ ขออนุญาตก๊อปมาต่อนิดนึงนะครับคือเมื่อกี้ก็เป็น สอง x กำลังสองบวกกับ ยี่สิบสาม x นะครับอ่าแล้วก็ลบ สองร้อยสิบ เท่ากับศูนย์อ่าบางคนถ้าเกิดแยกตัวประกอบเก่งๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับแต่สำหรับอ่าผมจะลองทำให้อ่าทั่วๆไปดูนะครับว่าทำยังไงสมมุติว่าทำงี้นะครับผมก็เอาอะไรมาหาร ห้ามาหารก่อนเลยสี่ ยี่สิบ ห้า สอง สิบนะครับอ่าสามหารนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองนะครับสองหารได้เจ็ดเพราะฉะนั้นเรามีตัวประกอบมีห้าคูณสามคูณสองคูณเจ็ดคราวนี้เราต้องทำยังไงครับไอเดียคือ คูณกันแล้วได้ลบสองร้อยสิบนะครับบวกกันต้องได้อ่าอ่าอ่ายี่สิบสามนะครับบวกกันต้องได้ยี่สิบสามอ่ะคราวนี้ตัวไหนเอ่ยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ นะครับถ้าเรากรุ๊ปแล้วนะครับจะเห็นว่าถ้าผมกรุ๊ป สามตัวนี้ นะครับคือคูณกันเป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบนะครับกับเจ็ดถ้าผมใส่เป็นลบสามสิบนะครับลบสามสิบนะครับแล้วก็บวกเจ็ดผมจะได้ยี่สิบสามพอดีอ่าเพราะฉะนั้นผมก็ตัวประกอบผมก็ได้เลย x นะครับ ลบสามสิบใช่ไหมครับที่เราต้องการเพราะฉะนั้นผมก็เขียนเป็น x บวกสามสิบครับพูดผิดบวกสามสิบนะครับแล้วก็ x ลบเจ็ดนะครับเท่ากับศูนย์อ่าเราได้แล้วคราวนี้เพราะฉะนั้นนะครับ x เท่ากับนะครับอ่าเจ็ดนะครับ x เป็นลบสามสิบไม่ได้นะครับจำนวนคนเพราะฉะนั้นลบสามสิบเนี่ยที่เราออกมาเนี่ยเราตัดไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับตัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราได้แค่ x เท่ากับเจ็ดเท่านั้นนะครับดังนั้นอะไรเอ่ยดังนั้น ถ้าเราจะคำนวณ สิบสองลบ x เราก็สามารถทำได้เลยครับก็คือ สิบสองลบ x ก็เป็นห้าเพราะฉะนั้นพนักงาน x เท่ากับเจ็ดเนี่ยที่เราสมมุติคืออันนี้คือแผนกอะไรครับพนักงานในแผนก บัญชีถูกไหม อันนี้คือพนักงานในแผนกอะไรเอ่ยอ่าห้าเนี่ย x คือแผนกแผนกขาย คราวนี้คำถามเราคือว่า แตกต่างกันเท่าไหร่ดังนั้นนะครับผมได้อีกว่าดังนั้น นะครับ จะได้ นะครับ พนักงานขายน้อยกว่าบัญชีกี่คนครับ พนักงานขายน้อยกว่าบัญชีสองคน นะครับ พนักงาน ฝ่ายขาย น้อยกว่าบัญชี น้อยกว่า ฝ่าย บัญชี สองคนครับตอบเลยครับสองคนข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับสองคน